ผมทำงานมาถึงวันนี้เกือบจะครึ่งศตวรรษ ผมถูกตราหน้ามาโดยตลอดว่าเป็นวิศวกรช่างฝันคำว่าช่างฝันนี่เรียกว่า เกรงใจแล้วนะครับ จริงๆเขาอยากจะบอกว่าเพ้อฝัน แต่ผมก็ยังไม่อยากให้ทุกคนท้อเมื่อได้ยินรับคำแบบนี้คำแบบนี้เนี่ยส่วนมากจะหมายถึงว่าสิ่งที่คุณเพ้อฝันเนี่ย มันทำไม่ได้หรอก หรือมันเป็นไปไม่ได้ แต่ผมอยากจะเรียนว่าถ้าไม่มีความฝัน เราก็ไม่สามารถที่จะ ทำงานวิศวกรรมที่โดดเด่นได้ เราต้องเรียนว่างานวิศวกรรมโดดเด่นนี่เราไม่ได้ทำเพื่อเพื่อความเด่นของตัวเรานะครับ แต่วิศวกรมีหน้าที่ที่ต้องนำเสนองานวิศวกรรมที่ก้าวหน้าที่เป็นนวัตกรรม ผมว่าอันนี้คืองานของของวิศวกรที่ดี วิศวกรไม่ได้ เป็นคนที่ทำงานซ้ำๆซากๆทำงานอย่างเดิม วิศวกรต้องมีคุณสมบัติที่สำคัญอย่างหนึ่งต้องนำเสนอความก้าวหน้าทางด้านงานวิศวกรรม ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ก็ต้องเกิดจากความฝันที่เราอยากจะทำงานวิศวกรรมที่มีคุณภาพ อย่าทิ้งความฝันนี้ครับ ฝันไปให้ไกลแล้วทำให้ได้ครับ แล้วไปให้ถึง ถ้าอยากจะฝากไว้คือตรงนี้ครับ